ยังเจ็บขาอยู่ดิ
พาชมน้องไผ่นครครับ ลูกชายไผ่ทองครับ เกิดจากแม่ มีนาครับ
แม่มีนาลูกพริกไทย
แม่มีนาลูกบิ๊กอุทัยครับ
สูง153บวกลบ มาซุ่มไผ่ลูกมันทั้งที่
แม่เพื่อนนี่สูง153นะครับ
ครับ153บวกลบ
ครับ เบิ่งลูกเพิ่น แข้งขา กินนมอยู่ครับ
ไปไปไป ไปไป ไปหาพี่ภูมิเร็วไผ่ ไปเอ้ย ไป ไปมานี่เร็วไผ่ ไผ่ไผ่มาไผ่ไผ่มาเร็ว ไผ่มาไผ่มาไผ่มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วป้าดเบิ่งขา
มาแล้วอยากเห็นลูก จับหัวมันเนี่ยจับไผ่นะ
หน้าตา เขา
ขึ้นแล้วเขาขึ้นแล้ว
โค่นเขาโค่นเขาขึ้นแล้ว
ดูขาซูมขากันนึงเนี่ย
ป้าดเบิ่งขาวนะ
ไปในเรื่องแมน ลูก
อายุ
9 วัน
9 วันครับ เบิ่งแข้งขาเบิ่ง ป้าด
ฝากติดตามด้วยไผ่นคร
ฝากติดตามด้วยครับไผ่นครครับอายุ9 วันครับ
ชายไผ่ทอง
ลูกชายไผ่ทอง เกิดจากแม่มีนา
แม่มีนาเป็นลูกบิ๊กอุทัย
ลูกบิ๊กอุทัยนะครับแม่มีนาเป็นลูกบิ๊กอุทัยนะครับ โอ้
ตะวันเพิ่นเนี่ยน้อง
อ่อนครับเมืองแข้งขามัน
มีอนาคตบ่น้องพุ่ม
อนาคตไกลครับตัวนี้
สารคามบอระบือบุญละเนาะ
ครับ สารคามบรบือแท้ครับเนี่ย
ชื่นชมบุญละวันนี้
ชื่นชม
เบิ่งไทยมันเนี่ยเพิ่นเบิ่งไทยมันเนี่ยซุ่มเบิ่งไทย
ถ่าย โอ้นะ
เอาละเอาละฝากติดตามเลยเนาะ
ฝากติดตามด้วยครับ น้องไผ่นครครับ
เบิ่งเพิ่นเบิ่งน้ำยางลีลาได้ไหมโอ้เบิ่งแม่มันทั้งขางด้วยโอ้ ซุ่มเพิ่นเบิ่งเนี่ยเป็นไง ใครอยากเยี่ยมชมมาชมได้ที่ไหนเนาะ
ใครอยากเยี่ยมชมนะครับ มาชมในที่สถานีควาย
มาชมเลย
มหาชนโคราชนะครับ
ตั้งอยู่ที่
ตั้งอยู่ที่ สี่แยกบัวลายครับสี่แยกบัวลายสี่แยกหนองแวงบัวลาย
แยก ไปมาสะดวก
อำเภอบัวลาย
ไปมาสะดวก
ไปมาสะดวกครับผม
ติดมิตรภาพเลย
ติดถนนมิตรภาพ ติดถนนมิตรภาพฝั่งขา
มือนี่ก็
เข้าโคราช
ขาเข้าโคราชเนี่ย
ครับ
มือนี่ก็เอาสั้นๆซ้ำนี่ละฝากติดตามให้แล้วก็
ครับ ฝากติดตามไผ่นครครับผมนี้
ฮัลโหล